ผมเป็นเบาหวานเสร็จแล้วก็ไปหาหมอหมอ,หมอบอกขึ้นตาแสบตาครับแสบตาแล้วก็ตามันฝ้ามองอะไรไม่ได้ชัดเสร็จแล้วก็ได้ไปซื้อตัวนี้มากินแล้วก็กรู้สึกว่าตามันแจ่มใสดีดีกว่าแตกเขาดีลงซื้อดีกว่าแตกเขาไปรับประทานดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่าถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์ค้ายดีอันดับหนึ่งในเอเชียด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารซานโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกอประสาทตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูด,ดวงตาได้ดีขึ้น D-Contact ช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาทตาหลุดลอกตอหินต้กระจกจอประสาทตาเสือ่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัวสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเลนเป็นเวลานานตาแห้งวุ้นในลูกตาเสื่อมเยื่อบุตาอักเสบดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสื่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค